มาบอกดวงชาววันศุกร์ค่ะ วันที่ 11-15 สิงหาคม 2566 หรือว่า 2023 นะคะ 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันศุกร์ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น วันที่ 11 สิงหาคม ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่4ถ้วย สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่ชอบ สิ่งที่หวัง ยังไม่ได้ ยังมาไม่ถึงนะคะ สิ่งที่ได้มาก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ หรือว่าเป้าหมายยังไปไม่ถึง วันนี้คุณอาจจะเซ็งจะเบื่อในความรู้สึกนะคะ ก็ขอให้อดทน ทำสิ่งดีๆต่อไปนะคะ ยังไงสักวันหนึ่งต้องมีวันของเรา ถ้าเราไม่หยุดเดิน ยังไงก็ไปถึงเป้าหมาย ให้คิดแบบนี้ค่ะ เดินวันละก้าว ไปเรื่อยๆตาม ไปถึงจุดหมายแน่นอนค่ะ ถ้าจุดหมายนั้น ไม่ไกลเกินความเป็นจริงนะคะ บางทีการตั้งเป้าหมาย ก็ขอให้อยู่ในความเป็นจริง และ ในความสามารถของเราด้วย มาถึงวันที่ 12 ค่ะ คุณได้ไพ่10ถ้วย ความสุข ความสมหวังในครอบครัว หรือผู้คนหมู่มาก ได้บังเกิดขึ้น หรือว่ามีการนัดพบปะพบเจอกัน อาจจะในครอบครัว หรือว่าองค์กร ในธุรกิจ วันนี้จึงเต็มไปด้วยความสุขนะคะ ความสุขข่าวดี งานเฉลิมฉลอง ความรื่นเริงเฮฮา เรียกว่าเป็นวันที่คุณสบายใจนะคะ ได้สิ่งที่รัก ได้เกิดความสำเร็จตามที่คิดไว้ มาถึงวันที่ 13 ค่ะ คุณได้ไพ่ Chariot วันนี้คุณเตรียมพร้อมสำหรับ ที่จะ สู้หรือ ที่จะออกผจญภัย การเดินทางได้บังเกิดขึ้นนะคะ ชาววันศุกร์ ก็ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม การหยุดพักผ่อนบ้างก็จะช่วยให้การเดินทางปลอดภัยแล้วก็ถึงที่หมาย วันนี้ธุรกิจการงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ธุรกิจขนส่งจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ มาถึงวันที่ 14 ค่ะ ชาววันศุกร์คุณได้ไพ่เดเวิล ผู้มากประสบการณ์ของชีวิต คุณได้ผ่านมาหมดแล้ว วันนี้คุณดูความสำเร็จของตัวเอง นึกถึงวันเวลาที่คุณใช้ความอดทน ความสามารถ ล้มบ้าง ลุกบ้าง คือผ่านมาหมดแล้ว เจ็บจนเจ๊ง ผิดหวัง สมหวัง อย่างนี้ก็ผ่านมาหมดแล้ว เรียกว่าวันนี้คุณกลายเป็นคนผู้มากประสบการณ์ มีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ และก็พอใจในสิ่งที่มี ที่ได้ที่เป็น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็ไม่หวาดกลัวอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่ 15 นะคะ ชาววันศุกร์ คุณได้ไปให้ราชินีดาบ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว กล้าตัดสินใจ กล้าคิด กล้าทำ ทำให้คุณผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ค่ะ คุณสามารถทำอะไรได้สำเร็จด้วยตัวคุณเอง มันเป็นตำแหน่งที่คุณภูมิใจค่ะ วันนี้ทุกย่างก้าวที่ผ่านมา เกิดจากความมานะ ความตั้งใจ ความกล้าหาญของคุณ ทำให้คุณได้มาถึงวันนี้ แล้วคุณก็จะทำอย่างนี้ต่อไป คุณเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เพราะคุณทำสำเร็จมาแล้ว ปัญหาทุกอย่างคุณก็แก้ได้หมดแล้ว วันข้างหน้าจะกลัวอะไร นี่คือความคิดของคุณ พลังงานดีๆนะคะ ที่แม่หมอนำมาบอก เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟัง แม่หมอขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ